การพัฒนาธุรกิจโรงแรมในภาวะการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมของตัวธุรกิจโรงแรม
การจัดการระบบปฏิบัติงานห้องพักในโรงแรม มีความสำคัญต่อการสร้างรายได้ของธุรกิจโรงแรม
การตลาดเนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่ทางธุรกิจที่สำคัญนะฮะที่หลายๆโรงแรมเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้สนใจทุกท่านนะคะวันนี้จะเป็นการแนะนำชุดวิชาการจัดการและการเป็นผู้ประกอบการในธุรกิจโรงแรมสำหรับเนื้อหาของตัวชุดวิชานี้นะคะจะประกอบด้วยกันทั้งหมด 8 หน่วย และทำเป็นสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ทั้งหมด 8 รายการ สำหรับหน่วยการศึกษานะคะที่มี 8 หน่วยก็มีหน่วยที่ 1 คือแนวคิดและหลักการของการจัดการโรงแรม หน่วยที่ 2 เป็นเรื่องของการบริหารผลตอบแทนและการประเมินสถานะทางการเงินในธุรกิจโรงแรม หน่วยที่ 3 เป็นเรื่องการตลาดในธุรกิจโรงแรม หน่วยที่ 4 เป็นเรื่องของการจัดการบุคลากรในธุรกิจโรงแรม หน่วยที่ 5 เป็นเรื่องของการจัดการการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจโรงแรม หน่วยที่ 6 เป็นเรื่องการจัดการระบบปฏิบัติงานห้องพัก หน่วยที่ 7 เป็นเรื่องของการจัดการระบบปฏิบัติงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม หน่วยที่ 8 นะคะเป็นเรื่องของการจัดการรายได้ในการบริการอาหารและเครื่องดื่มสำหรับรายละเอียดของชุดวิชานี้นะคะ คำอธิบายชุดวิชาที่ประกอบด้วยรายละเอียดก็จะประกอบด้วยแนวคิดและหลักการของการจัดการโรงแรม ลักษณะงานการบริการในโรงแรม การจัดโครงสร้างการปฏิบัติงาน หน้าที่และทักษะการจัดการของผู้บริหารในธุรกิจโรงแรม การบริหารผลตอบแทนในธุรกิจโรงแรม กลยุทธ์ในการบริหารผลตอบแทน การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน เพื่อประเมินสถานะทางการเงินของโรงแรม การตลาด การแบ่งส่วนทางการตลาด กลยุทธ์การตลาดในธุรกิจโรงแรม การวางแผนบุคลากร การวิเคราะห์งาน การสรรหา การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจโรงแรม การเตรียมความพร้อมของธุรกิจโรงแรมสู่ภาวะการเปลี่ยนแปลง การจัดการระบบปฏิบัติงานห้องพัก การพยากรณ์ห้องพัก การจัดการรายได้ห้องพัก การจัดการระบบปฏิบัติงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม การปฏิบัติงานแผนกจัดเลี้ยง การจัดการรายได้ในการบริการอาหารและเครื่องดื่ม การคิดต้นทุนของรายการอาหารและเครื่องดื่ม และวิธีกำหนดราคาขายอาหารและเครื่องดื่ม นี่ก็จะเป็นข้อมูลของรายละเอียดชุดวิชานี้นะคะสำหรับวัตถุประสงค์ของชุดวิชา มีวัตถุประสงค์หลักด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อนะคะ หลังจากที่เรียนแล้วเนี่ยผู้เรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการ เพื่อการประยุกต์ใช้ในการประกอบธุรกิจโรงแรมได้ วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ผู้เรียนจะได้รับความรู้ในการพยากรณ์ห้องพัก การคิดต้นทุนของรายการอาหารและเครื่องดื่ม วิธีกำหนดราคาขายอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อที่จะนำไปใช้ในการจัดการรายได้ในธุรกิจโรงแรม วัตถุประสงค์ข้อที่ 3 นะคะ ผู้เรียนสามารถที่จะประยุกต์การใช้วิธีการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน เพื่อประเมินสถานะทางการเงินและการตัดสินใจในธุรกิจโรงแรมได้สำหรับผลลัพธ์ของการเรียนรู้นะคะ ในที่นี้เนี่ยชุดวิชานี้กำหนดไว้ทั้งหมด 5 ด้านด้วยกัน ด้านแรกคือด้านคุณธรรมจริยธรรมนะคะ หลังจากที่ได้เรียนแล้วเนี่ยก็มีความคาดหวังว่าผู้เรียนสามารถที่จะดำเนินชีวิตและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ เน้นความมีระเบียบวินัย ตรงต่อเวลาซื่อสัตย์สุจริตและเสียสละ ส่วนผลลัพธ์ด้านการเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้นะคะ สามารถที่จะนำความรู้เกี่ยวกับการจัดการ และการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม มาใช้ในการแก้ปัญหาทางธุรกิจ และการตัดสินใจที่เหมาะสม ผลลัพธ์การเรียนรู้ในด้านของทักษะทางปัญญานะคะ ผู้เรียนสามารถที่จะประยุกต์ความรู้การจัดการ และการบริหารผลตอบแทนเพื่อประเมินสถานะทางการเงิน และการตัดสินใจในธุรกิจโรงแรมได้ ส่วนผลลัพธ์การเรียนรู้ด้านทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและความรับผิดชอบ ผู้เรียนจะได้รับความรู้และทักษะการจัดการ ในฐานะของผู้บริหารธุรกิจโรงแรม ซึ่งทำให้สามารถที่จะแก้ปัญหาตามสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างราบรื่นและรวดเร็วสำหรับผลลัพธ์การเรียนรู้ด้านสุดท้ายนะคะ เป็นด้านการวิเคราะห์เชิงตัวเลข การสื่อสารและการใช้เทคโนโลยี ผู้เรียนสามารถที่จะวิเคราะห์การพยากรณ์ห้องพัก การคิดต้นทุนของรายการอาหารและเครื่องดื่ม วิธีกำหนดราคาขายอาหารและเครื่องดื่มได้อย่างถูกต้อง และรวมทั้งสามารถที่จะประยุกต์ใช้การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงิน เพื่อประเมินสถานะทางการเงินและสื่อสารได้อย่างถูกต้องสำหรับสื่อการศึกษาของชุดวิชานี้นะคะ จะประกอบด้วย 1 ก็คือสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ หรือที่เรียกกันว่า e-learning นะคะจำนวนทั้งหมด 8 รายการ สื่อการศึกษาที่ 2 เป็นเอกสารประกอบชุดวิชาจำนวน 8 หน่วยด้วยกัน และสื่อที่ 3 นั้นเป็นเรื่องของกิจกรรมฝึกปฏิบัตินะคะจำนวน 8 กิจกรรม และสุดท้ายก็คือหลังจากที่ผู้เรียนได้ศึกษาครบทั้ง 8 รายการและได้อ่านเอกสารประกอบชุดวิชารวมทั้งได้ฝึกปฏิบัติแล้ว มีการทำแบบทดสอบหลังเรียน ซึ่งกำหนดเกณฑ์ในการผ่านการประเมินผลนั้นคิดร้อยละ 60 สำหรับรายการของการศึกษานะคะ อันนี้ก็จะคล้ายกับตัวชื่อหน่วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 รายการด้วยกันนะคะ ซึ่งรายการที่ 1 ก็เป็นชื่อเดียวกับหน่วยแนวคิดและหลักการการจัดการโรงแรม รายการที่ 2 คือการบริหารผลตอบแทนและการประเมินสถานะทางการเงินในธุรกิจโรงแรม รายการที่ 3 คือการตลาดในธุรกิจโรงแรม รายการที่ 4 คือการจัดการบุคลากรในธุรกิจโรงแรม รายการที่ 5 การจัดการการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจโรงแรม รายการที่ 6 การจัดการระบบปฏิบัติงานห้องพัก รายการที่ 7 การจัดการระบบปฏิบัติงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม และรายการที่ 8 คือการจัดการรายได้ในการบริการอาหารและเครื่องดื่ม โดยสรุปนะคะ ผู้เรียนนะคะจะต้องศึกษาตัวสื่อที่เป็นออนไลน์หรือ e-learning เนี่ยให้ครบทุกรายการ แล้วอ่านเอกสารประกอบที่ผู้เรียนสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จากระบบ หลังจากนั้นให้ทำแบบทดสอบหลังเรียน หากผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนดคือ60%ก็จะสามารถได้รับใบประกาศนียบัตรทางออนไลน์ได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ